ครับชาว NotebookSPEC ทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวโน้ตบุ๊ก MSI GE62 7RE สเปคก็จะเป็น Core i7 7700HQ การ์ดจอ NVIDIA GTX 1050 Ti RAM 8 GB Hard Disk 1 TB แล้วก็ SSD 128 GB ส่วนของหน้าจอก็จะเป็น 15.6 นิ้ว 1920 x 1080 Full HD IPS โอเคครับ ในส่วนของเกมที่จะ test เนี่ยจะเป็นเกม Fall out 4 นะครับ Setting ก็จะเป็นระดับ Medium มาดูว่า frame rate ที่ เจ้าการ์ดจอตัวนี้ทำได้สูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ ครับเล่นได้สบายๆลื่นๆเลย เดี๋ยวเราลองไป วิ่งหาพวก monster หรือสัตว์ประหลาดกันดูแล้วกัน ตัวอะไรวะ มาดิ โอ้ย นะครับ โอเค เดี๋ยวในส่วนของ setting ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ High เดี๋ยวรอผม reset เกมสักครู่นะครับ Setting นี้จะเป็นระดับ High มาเรามาลองกันดูดีกว่าว่า frame rate มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็ตอนนี้ก็ยัง 60 อยู่นะครับ ไปยังฉากเดิมในส่วนของ Setting Medium กัน ว่า frame rate มันจะตกไหม เล่นได้ ลื่น frame rate แทบจะไม่ตกเลย นะครับ โอเค อะไรเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวรอ reset เกมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเป็น setting ต่อไปก็จะเป็น Ultra โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดีกว่า frame rate จะอยู่ที่เมื่อกี้ผมเห็น 56 ตอนนี้ 60 แล้วนะครับ เราเข้าฉาก ที่มันมี texture เยอะๆนะครับ ดูว่า frame rate จะตกไหม สำหรับเกม Fallout ในส่วนของ Setting Ultra ผมว่าทำได้ดีมากนะครับ frame rate ไม่ตกเลย นะครับ สบายๆเลย เข้ามาฉากในบ้าน นะครับ ไม่มีปัญหาลื่นมาก ภาพก็ชัด ภาพก็สวย อุ๊ย ใครเอ่ย โอเคครับ งั้นวันนี้ผมขอจบการ test เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ